ตัวอย่างที่ สิบสอง นะคะ เขาบอกว่าถ้า สองเอ็กซ์ บวกสอง และ สี่เอ็กซ์ แล้วก็ ห้าเอ็กซ์ บวกสาม เป็นพจน์แรก เป็นสามพจน์แรกของลำดับเลขคณิต ลำดับหนึ่ง ให้หาผลบวก สามสิบ พจน์แรกของลำดับนี้ โอเคนะ อันนี้จากโจทย์นะ ดังนั้นเราก็หาเลยคะ จากโจทย์ที่เขากำหนดมา คือเราไม่รู้อะไรเลย เรารู้แค่ตรงนี้ ถูกไหม ดังนั้นตรงนี้ลำดับตรงนี้เราหาได้แค่อะไร หาได้แค่ d ผลต่าง ถูกปะ อ่ะ ตรงนี้มันติด x ดังนั้น ผลต่างของเรา สูตรผลต่างของเรามันคืออะไรคะ ตัวที่สองใช่ปะ อันนี้ตัวที่หนึ่งนะ เนี่ยหนึ่ง ตัวที่สองตัวนี้ ตัวที่สาม เราหาผลต่างมันดีกว่า เรารู้แค่นี้เอง เราหาอะไรไม่ได้ หาผลต่างมันก่อน ก็จะเป็น จะได้ สี่เอ็กซ์ ใช่ป่ะ ผลต่างลบกับตัวที่หนึ่ง ลบกับอะไรคะ สองเอ็กซ์ บวกสอง ใช่ไหม เท่ากับอะไรดีคะ อีกคู่หนึ่งเป็นตัวที่สามใช่ป่ะ ลบกับ สี่เอ็กซ์ ลบกับตัวที่สอง โอเคเนาะ ดังนั้นตรงนี้เราก็จะได้เป็น สี่เอ็กซ์ ลบ สองเอ็กซ์ ลบสอง เท่ากับเท่าไหร่ x บวกสาม อ่ะ ดังนั้นตรงนี้ฝั่งซ้ายได้เป็นเหลือ สองเอ็กซ์ ตรงนี้นะ เหลือ สองเอ็กซ์ ลบสอง นะ เท่ากับ x บวกสาม ก็ย้ายมา ย้าย x ฝั่งตรงนี้ ย้าย x ตัวเดียวนี้มาฝั่งทางซ้าย ก็จะเหลือเป็น สองเอ็กซ์ ลบ x ฝั่งขวาเหลือสาม ย้ายสอง ย้ายลบสองจากทางซ้ายมาขวาเป็นบวกสอง จะเหลือ x เท่ากับห้า อ่ะ ดังนั้นเราก็เอา x กลับไปแทนในลำดับที่เขาให้มา ก็คือ สองเอ็กซ์ อ่ะ แทนเลยแล้วกัน แทนเลยแล้วกัน สองคูณห้าใช่ป่ะ บวกสอง ตัวที่สองเป็นสี่คูณห้า ตัวที่สามเป็นห้าคูณห้า บวกสาม เราจะได้เป็นสิบสองถูกไหม ยี่สิบ แล้วก็อะไรคะ ยี่สิบแปด อันนี้นะ ได้จากลำดับแล้วนะ ที่เราหาค่า x ออกมาเนาะ อ่ะ ต่อไปได้อะไรดี จากนั้นเราก็จะได้อนุกรมเลขคณิต จากลำดับเมื่อกี้ที่เราหา อนุกรมเลขคณิตคือ สิบสอง บวก ยี่สิบ บวก ยี่สิบแปด บวกไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราไม่รู้ โอเคไหม พิจารณาจากโจทย์เนื่องจาก เอ หนึ่ง เป็น สิบสอง D เป็นเท่าไหร่คะ D เป็น แปด ถูกไหม N เป็นเท่าไหร่ สามสิบ เพราะเขาให้หาผลบวกของ สามสิบ พจน์แรกเนาะ ดังนั้นเราก็เข้าสูตรจากสูตรเอาสูตรอะไรดี รู้ n ไปหาสูตรที่สองดีกว่า แทนแล้วออกเลยเนาะ เป็น n ส่วนสอง อ่า เขียนสูตรเหมือนเดิม สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d ได้เท่ากับอะไรคะ อ่า เขียนตรงนี้ ได้เท่ากับ n ของเราเป็น สามสิบ โอเคไหม s สามสิบ นะ สามสิบ ส่วนสอง คูณกับ สอง เอ หนึ่ง เป็น สิบสอง บวกกับ n เป็น สามสิบ ลบหนึ่ง d เป็น แปด อ่า ต่อตรงนี้ s สามสิบ ก็ได้เท่ากับ สิบห้า นะ คูณด้วย ยี่สิบสี่ บวกกับอะไรคะ ยี่สิบเก้า คูณแปด ถูกปะ ยี่สิบเก้า คูณแปด ใช่ไหม ยี่สิบเก้า คูณแปดได้เท่าไหร่ เจ็ดสิบสอง แปดสองสิบหก ยี่สิบสาม อ่า สิบห้า คูณ เท่าไหร่คะ หกห้าสอง คูณกันออกมาได้ สามพันแปดร้อยสี่สิบ ดังนั้นเราก็ตอบว่าผลบวก สามสิบ พจน์แรก ของอนุกรมนี้ คือ สามพันแปดร้อยสี่สิบ